สายแปดถ้าไม่เช้าก็สายไปเลยสายแปดไม่เคยได้นั่งก็คือต้องยืนขาเดียวมาโรงเรียนขึ้นรถเมล์มีป้าหนึ่งถามอ้าวหนูทำไมมาช้าจังพอถึงโรงเรียนเนี่ยมาคนแรกเลย ก็คือโรงเรียนยังปิดประตูอยู่เลยอันนี้คือเหตุการณ์ที่เอ้ยมาเช้าสุดของโรงเรียนแล้วคือประมาณตีห้า แต่ปกติมาถึงเรียนหกโมง มาเพื่อเตะบอลอย่างเดียว ไม่ก็ส่งการบ้านนิดหน่อยแล้วก็เตะบอลอย่างเดียว จากที่บ้านมาถึงสะพานพุทธก็ เต็มคันพอดีนะฮะตอนเช้ามาหกโมงถึงโรงเรียนเก็บกระเป๋าขึ้นห้องเตะบอลก่อน หลังตึก หก ก็มีแก๊งเตะบอลเตะเช้าแปดโมง ขึ้นห้องเหงื่ออาบกลางวันเตะต่อตอนเย็นเตะถึงหกโมงเป็นอย่างนี้ทุกวันเรียกแก๊ง หลังตึก เตะบอลอย่างเดียวเตะบอลพลาสติก เตะบอลหนังไม่เป็นเตะบอลพลาสติกใช้ได้ สนามไพศาลเนี่ยเตะบอลเนี่ย มีประมาณสิบกว่าทีมเล่นสนามเดียว นะแต่หลังตึกเนี่ยมันข้อดีของหลังตึกก็คือว่า ไม่มีใครไม่มีใคร แย่งเล่นไหมก็คือใครมาก่อนได้ก่อนใครมาทีหลังอยากอยากเล่นก็ต้องแข่งใครชนะก็ถึงได้เล่น เพราะฉะนั้นหลังตึกเนี่ยเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่ต้อง วุ่นวาย แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยคือต้องต้องมาก่อน นะจุดประสงค์ของหลังตึกที่เล่นหลังตึก บ่อยก็คือว่าไม่กวนกับใคร เพราะชีวิตก็ เช้าเตะบอลกลางวันเตะบอล เย็นก็เตะบอล